أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اللهم صل على محمد وآل محمد ผลการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความ จำเริญสุขและความสันติสุขจงมีแด่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมและบรรดา ลูกหลานผู้บริสุทธิ์ของท่าน ประเด็นในวันนี้นะครับที่ จะกล่าวถึงนั่นก็คือเรื่องของ นิยามของ อัลกุรอาน หรือจะพูดง่ายๆคือว่า อัลกุรอานได้ แนะนำตนไว้ยังไงใน พระมหาคัมภีร์เล่มนี้เวลาที่อัลกุรอานพูดถึงอัลกุรอานเอง นะครับ เราจะดูว่าอัลกุรอานนั้นให้นิยามหรือว่า อธิบายถึงคุณลักษณะของตนเองไว้อย่างไร ประเด็นที่จะกล่าวก็คือเรื่องนี้นะครับ อันที่หนึ่งเลยหรือว่าโองการที่หนึ่งเลยนะครับที่ จะกล่าวต่อไปนี้ก็คือโองการในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อยู่ในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์โองการที่185นะครับเป็นโองการ ที่กล่าวไว้ชัดเจนถึงการ ที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาในเดือนรอมฎอนนะครับ ดังที่ มีอยู่ว่าชะฮรุรอมฎอน อัลลซีอุนซิล ฟีฮิลกุรอาน ฮุดัลลินนัสวะบัยยินาติมินัลฮุดาวัลฟุรกอน ความหมายของโองการนี้ก็คือว่า ในเดือน รอมฎอนนั้น เป็นเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมา สิ่งแรกเลยที่อัลกุรอานได้ กล่าวถึงตัวของอัลกุรอานเองหรือหน้าที่ของอัลกุรอานก็คือฮุดัลลินนัสนั่นก็คือ มาเพื่อที่จะ ชี้นำมนุษยชาติ นี่คือประเด็นที่หนึ่งกุรอานมาเพื่อที่จะชี้นำมนุษยชาติ วะบัยยินาติมินัลฮุดาแล้วก็เป็นหลักฐานอันชัดแจ้งจาก ทางนำนะครับนอกจากเป็น สิ่งที่มีมาชี้นำมวลมนุษยชาติแล้วก็เป็นหลักฐานอันชัดแจ้งที่มาจากทางนำแล้วก็ได้กล่าวอีกว่า กุรอานนั้น มีคุณลักษณะหนึ่งนั่นก็คือเป็นฟุรกอนหรือบางคนอธิบายว่าเป็นชื่อหนึ่งของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานด้วยซ้ำฟุรกอนคือสิ่งที่มาจำแนกแยกแยะระหว่างสิ่งที่เป็นสัจธรรมกับสิ่งที่เป็น อธรรมนะครับนับจากโองการนี้ ประเด็นแรกเลยอัลกุรอานเรียกตัวเองว่าเป็น สิ่งที่มาชี้นำมนุษยชาติหลังจากนั้นได้กล่าวว่าเป็นหลักฐานอันชัดแจ้งจากทางนำ และก็ได้กล่าวว่ากุรอานเองนั้น มาเพื่อที่จะจำแนกระหว่างสิ่งที่เป็นสัจธรรมกับอธรรมนะครับนี่คือประเด็นที่หนึ่งที่เราได้รับจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ประเด็นที่สองอัลกุรอานได้กล่าวไว้อย่างชัดนะครับว่า ยะฮดีลิลละตี ฮิยักวัม หมายความว่าไงหมายความว่าอัลกุรอานนี้แท้จริงอินนะฮาซัลกุรอานแท้จริงอัลกุรอานนี้มาเพื่อที่จะชี้นำไปสู่ทางที่ เที่ยงตรงยิ่งนี่ก็อยู่ในสุเราะห์ อัลอิสรอโองการที่9นะครับ หรืออีกในโองการหนึ่งในสุเราะห์อันนิซานะครับได้กล่าวไว้อย่างชัดว่ายายุฮันนัส กอดญากุมบุรฮานุมมิรร็อบบิกุม วันซันนาอิลัยกุมนูรอม มุบีนา นี่ก็เป็นอีกโองการหนึ่งที่แนะนำอัลกุรอานไว้ว่าอัลกุรอานนั้นคือนูรอมมูบีนานูรคือ รัศมีคือ แสงสว่างนะครับที่ชัดแจ้ง ต้องเข้าใจนิดนึงก่อนว่าคำว่านูรที่ อัลกุรอานกล่าวถึงถ้าเราเข้าใจถึงความหมายของคำว่านูรนูรคือรัศมีนูรคือ แสงอะไรคือแสงอะไรคือรัศมี เป็นคำคำหนึ่งที่เราอาจจะเข้าใจได้ง่ายๆแต่ถ้าเราพิจารณาสักนิดเราจะเห็นได้ว่าคำว่าแสงหรือคำว่ารัศมีหรือนูรที่อัลกุรอานใช้นั้นอะไรก็ตามที่เป็นนูร คือตัวของมันเองนั้น ต้องสว่างไสว พร้อมกับให้ความสว่างไสวกับสิ่งอื่นเราถึงเรียกว่า สิ่งนั้นว่านูรหรือว่ารัศมีหรือว่าแสงสว่างอัลกุรอานเองคือแสงสว่างนะครับเป็นสิ่งที่มาชี้นำมนุษยชาตินอกจากนั้นอัลกุรอานยังแนะนำตัวเองไว้อีกว่า วะนุนัซซิลุมินัลกุรอานมาฮุวะชิฟาอุนวะเราะห์มะตุนลิลมุมินีนนะครับ ความหมายก็คือ เราได้ประทานอัลกุรอานมาแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอัลกุรอานมา ซึ่งอัลกุรอานนี้มีคุณสมบัติยังไงครับชิฟาอุนเป็นสิ่งที่มา บำบัดเยียวยา วะเราะห์มะตุนและก็เป็นความเมตตา สำหรับบรรดาผู้ศรัทธานะครับจริงๆแล้วอัลกุรอานเนี่ยเป็นสิ่งที่มาบำบัดเยียวยาเป็นความเมตตาแก่มนุษยชาติแต่คนที่จะได้รับประโยชน์จริงๆก็คือผู้ที่ศรัทธาเหมือนกับเรื่องของฮิดายะห์ก็เช่นกันนะครับที่อัลกุรอานได้กล่าวไว้ชัดว่า ฮุดัลลินนัสอัลกุรอานเป็นทางนำของมนุษยชาติแต่ใครกันเล่าที่จะได้รับ ประโยชน์จากการฮิดายะห์ของอัลกุรอานก็คือผู้ที่เขานั้น ศรัทธายึดมั่นแล้วก็เชื่อมั่นต่อพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับดังโองการที่อยู่ใน สุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ที่เรา อ่านกันอยู่เป็นประจำว่า ฮุดัลลิลมุตตะกีนหมายถึงเป็นทางนำของบรรดาผู้ยำเกรงหรือว่าบรรดาผู้ที่มีตักวาต้องการจะกล่าวว่ายังไงเวลาที่เราอ่านโองการหนึ่งที่บอกว่าอัลกุรอานมาชี้นำมนุษยชาติอีกโองการหนึ่งบอกว่าเป็นสิ่งที่มาชี้นำบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงหรือผู้ที่มีตักวานั่นก็คือ นะครับคือผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการชี้นำ ก็คือบรรดาผู้ยำเกรงหรือผู้ที่มีตักวาแต่จริงๆแล้วอัลกุรอานเป็นของมนุษยชาติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งพระมหาคัมภีร์เล่มนี้มาให้กับมนุษยชาติเพื่อที่จะชี้นำมนุษยชาติไปสู่ความผาสุกที่แท้จริงนะครับนอกจากนั้นอัลกุรอานยังได้กล่าวว่า กุรอานเองนั้นติบยานันลิกุลลิชัย อัลกุรอานมาเพื่ออธิบายในทุกๆสิ่ง ติบยานันลิกุลิชัยอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการชี้นำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการฮิดายะห์ กุรอานอธิบายไว้ทั้งสิ้นติบยานันลิกุลิชัยนะครับอัลกุรอานกล่าวไว้ชัดเลยลิกุลิชัยก็หมายถึงทุกสิ่งทุกเรื่อง มีอธิบายไว้ใน พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์เนี่ยใช้คัมภีร์เล่มนี้นะครับพา มนุษยชาติทั้งหลายออกจากความมืดมนไปสู่แสงสว่าง ดังโองการในสุเราะห์อิบรอฮีมโองการที่1เลยนะครับกิตาบุนอันซันนาฮุอิลัยกะ คัมภีร์ ที่ซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับเจ้าในนี้ในที่นี้หมายถึงศาสดามุฮัมมัด ให้คัมภีร์นี้เพื่ออะไร ลิตุคริจันนาสมินัลซุลุมาติอิลันนูรเพื่อที่จะนำพาประชาชาติหรือมนุษยชาติทั้งหลายออกจากความมืดมนไปสู่ แสงสว่างนะครับ แล้วก็อีกโองการหนึ่งนะครับเป็นโองการที่อยู่ในสุเราะห์อัลมาอิดะห์ อายะห์ที่48นะครับ วันซันนาอิลัยกัลกิตาบบิลฮัก มุศดดิกันลิมาบัยนะยะดัยมินัลกิตาบวะมุฮัยมินันอะลัยฮิ โองการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโองการเช่นกันที่พูดถึงความยิ่งใหญ่แล้วก็พูดถึง คุณสมบัติของอัลกุรอานนี้ก็คือว่าอัลกุรอานนี้ถูกประทานลงมา ด้วยกับสัจธรรม วันซันนาอิลัยกัลกิตาบบิลฮักด้วยกับสัจธรรม เมื่อถูกประทานลงมาด้วยกับสัจธรรมแล้วยังได้กล่าวต่ออีกว่า มุศดดิกันลิมาบัยนะยะดัยฮิมินัลกิตาบและมาเพื่อที่จะยืนยันความถูกต้องของคัมภีร์ที่มาก่อนหน้า วะมุฮัยมินันอะลัยและก็มาควบคุมคัมภีร์ที่มาก่อนหน้า คือต้องการจะสรุปเลยนะครับจากโองการนี้ก็คือว่าถ้าไม่มีอัลกุรอาน คัมภีร์ที่มาก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์เตารอตคัมภีร์อินญีลหรือว่าซุฮุฟจะไม่ถูกยืนยัน อัลกุรอานนะฮะที่มายืนยันคัมภีร์ก่อนหน้าไม่ใช่คัมภีร์ก่อนหน้าจะมายืนยันพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานดังนั้นจากคุณสมบัติทั้งหลายที่มีอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานไม่ว่าเป็นทางนำไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่จะมาบำบัดเยียวยาไม่ว่าจะเป็นความเมตตา เป็นคัมภีร์ที่อธิบายในทุกสิ่งเป็นคัมภีร์ที่นำพามนุษย์ออกจากความมืดมนไปสู่แสงสว่างสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเพียงพอแล้วในการแนะนำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานด้วยกับ อัลกุรอานนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอินชาอัลลอฮ์เราทั้งหลายคงได้รับประโยชน์จาก ขุมสมบัติอันล้ำค่าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับมนุษยชาติก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์